V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP เครื่องดื่มโค้ก
V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi จะพาทุกคนมารู้จักตัวตนของผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งมุม กับหนุ่มมาดทะเล้นที่ชอบของมือสองเป็นชีวิตจิตใจ
สวัสดีครับผมฟาร์มจากทีมโค้ชแรมนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่นี่ฮะเจเจกรีนครับเหตุผลที่ผมเลือกที่นี่เพราะว่าผมชอบที่นี่ตรงที่ว่ามีเสื้อผ้ามือสองแล้วก็มีของเก่าเท่ๆขายนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยดีกว่าไป เนี่ยผมเป็นคนที่ ชอบสะสมรองเท้าเด็กมาก รองเท้าคู่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพวกของแวนหรือของแบบที่มันเป็นแบรนด์ดังๆเงี้ยทำมาเป็นคู่เล็กจิ๋วๆเนี่ยผมชอบสะสมมาก ตอนนี้ก็อยู่ในโซนโปรดของผมนะครับเป็นโซนของมือสองของเก่าทั้งหลายแหล่นะครับผม ก็จะมีกันหลายล็อกเลยฮะส่วนมากจะอยู่กันท้ายๆนะฮะก็ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบของเก่าชื่นชอบของวินเทจไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นของตกแต่งของประดับโต๊ะเต๊ะหรืออะไรก็ช่างนะครับเพราะว่าที่นี่มันมีเยอะมากยังไงสามารถมาดูกันได้ที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านไฮไลท์ของผมนะครับร้านพี่ติวสิวแตกหรือว่าพี่ปิงปองนั่นเองนะครับผมก็มาดูกันดีกว่าว่า
ดีนะคะพูดดีๆนะคะ
<laughs> ก็เป็นร้านเสื้อผ้าร้านแรกนะครับที่ผมเห็นเสื้อผ้าแต่ละอันนี้ไม่ได้มีอะไรคล้ายคลึงกันเลยสักนิดเดียวนะครับ
ใช่และส่วนใหญ่ที่ฟาร์มานั้นนะคะก็จะเลือกเป็นในส่วนของที่ รองรับกับสรีระของอีนางฟาร์มนะคะ
ว้ายตายแล้วเธอก็นี่สวัสดีครับท่านผู้ชม
นะคะ เป็นไงคะ ปัดอายแชโดว์นิดนึง
โอ้ยอยากให้พูดถึงนะคะ
น่ารักน่ารักน่ารัก ถูกแล้วเมื่อกี้ก็จุด
ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบของแปลกนะครับ
ของปกติ
อ๋อโอเคฮะของปกติของมือหนึ่งมือสองของใหม่ของเก่าหรือว่าจะเป็นของใช้นู่นนี่นั่นหรือว่าจะมา hang out นะฮะสามารถมากันได้ที่นี่นะครับผมเจเจกรีนนะครับหรือว่าตลาดสยาม 24นะฮะ
สยามยิปซี ซึ่งเป็นตลาดพี่น้องกับสยามยิปโซนะคะ
ครับผม ยิปโซนะฮะกำลังจะเล่นเลยนะครับก็ไม่ทันเขานะฮะเขาก็เอาไปกินก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถมากันได้ที่นี่ครับผมเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง <laughs> เวลาเที่ยงคืนนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะก็จะมาอย่าลืมมาทักทายนะครับผมมาถ่ายรูปได้แต่ห้ามให้อาหารนะครับไม่งั้นติดเชื้อครับ
ใช่ค่ะ
พวกนี้เซนซิทีฟมากฮะ
อ๋อเป็นการโปรโมทเนาะ
อ๋อใช่ใช่ครับเป็นการโปรโมทนะฮะขอบคุณพี่ปิงปองมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ กรุงศรี SME
ฉันรู้ดีว่าเธอนั้น
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าฟาร์มจะไม่ผ่านไปยังรอบต่อไป แต่ก็ยังได้ฝากกำลังใจไปถึงน้องเล็กน้องสาวของพวกเขาอย่าง Image ครับ
อิมเมจเป็นผู้หญิงมหัศจรรย์นะเป็นเด็กมหัศจรรย์เลยอิมเมจเป็น คนที่โตเกินวัยเป็นคนที่เก่งเกินเด็กนะ หนูทำดีมาก ขอให้หนูสู้ๆยังไงหนูคือแชมป์หญิงคนต่อไป
ฝากอะไรถึงรายการ The Voice ด้วยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณรายการขอบคุณโอกาสที่มีให้นะครับขอบคุณมากครับ ไม่มีรายการไหนที่จะดีเกินไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับผมนะ ขอบคุณจริงๆครับ
ขอให้เธออย่าเก็บไว้ เพราะมันจะทำร้ายเธอ มันจะทำร้าย